ก็ไปต่อที่ Pub Street คนเยอะมากๆ เบียร์ก็ราคาถูกจริง ๆ กินง่ายจ่ายคล่องเลยทีเดียว และนี่มันหมูกระทะนี่หว่า ก่อนจะเดินมาที่นี่เราก็ไปดินเนอร์แบบโรแมนติกที่ร้าน Amazon เป็นร้านบุฟเฟ่ที่มีรายอาหารเยอะมาก ราคาคนละ 18 ดอลลาร์เองนะ แต่ไฮไลท์ของที่เนี่ยไม่ใช่การมานั่งดินเนอร์ แต่เป็นการแสดงพื้นเมืองของกัมพูชา มีหลายชุดเหมือนกันนะ เอาจริงๆ 18 ดอลลาร์นี่ถูกไปเลย เช้ามาเราก็ขึ้นรถไปดูนครวัดกัน ก่อนจะขึ้นไปได้เนี่ยก็ต้องซื้อตั๋วก่อน มีหลาย option มากๆ แต่เราเลือกแบบ one day pass คนละ 37 ดอลลาร์ มาดูว่าแพงหรือไม่แพง เราไปแบบ join trip นะ เพิ่มไปอีกคนละ 450 บาท จ่ายราคาเดียวเดินขาลาก คิดว่าไปแค่ดูดูแล้วจบจบ สรุปว่ามันใหญ่และเยอะมาก เดินกันแต่เช้ายันเย็นมีหลายจุดให้ได้ดูและพี่ไกด์ของเราทำหน้าที่ดีเกิน ชื่อพี่พิลมนะชื่อเหมือนไทยและไนท์เหมือนชื่อเลย พี่ลม อธิบายละเอียดยิบแถมถ่ายรูปดีมากให้3คำกับทริปนี้ คุ้มคุ้มคุ้ม